สวัสดีเช้าวันอาทิตย์สบายๆนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Slingshot Talks ค่ะ อยู่กับไมค์นะคะ และแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของซีรีส์พิเศษ สองพันยี่สิบห้า AI Predictions Week กันแล้วนะคะ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้พูดคุยถึงภาพอนาคตที่ทั้งยิ่งใหญ่ น่าตื่นเต้น และบางครั้งก็อาจจะทำให้เรารู้สึกท่วมท้นไปบ้างนะคะ แต่วันนี้ค่ะ ในวันแห่งการพักผ่อนและทบทวน มายอยากจะชวนพี่ๆ มาลองมองภาพทั้งหมดเนี้ยในอีกมุมหนึ่งค่ะ มายอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในยุค AI ไม่ใช่ตัว AI ค่ะ แต่คือตัวเราเอง ใช่ละค่ะ ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวล้ำไปไกลแค่ไหนสุดท้ายแล้ว AI ก็เป็นเพียงเครื่องมือ เป็นเหมือนกระจกเงาบานใหญ่ที่จะสะท้อนภาพวิสัยทัศน์ กลยุทธ์ ค่านิยม และที่สำคัญที่สุดคือ ความเป็นมนุษย์ของธุรกิจเราออกมาให้ชัดเจนยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา เมื่อวันจันทร์ เราเริ่มต้นด้วยการวางกลยุทธ์พอร์ตโฟลิโอ นั่นไม่ใช่แผนที่ AI สร้างให้เรานะคะ แต่มันคือแผนที่เราเลือกเอง ว่าจะเก็บเกี่ยวชัยชนะเล็กๆ ในวันนี้ และจะเดิมพันกับความฝันที่ยิ่งใหญ่ในวันหน้าอย่างไร เมื่อวันอังคาร เราพูดถึงการมาถึงของผู้ช่วยดิจิตอล นั่นไม่ใช่การคุกคามหรือการเข้ามาแทนที่ค่ะ แต่มันคือโอกาสที่เราจะได้ปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของทีมเราออกมา ให้พวกเขาได้ใช้เวลาไปกับความคิดสร้างสรรค์ และการสร้างความสัมพันธ์ เมื่อวันพุธ เราเห็นแล้วว่า responsible AI คือหัวใจของความสำเร็จที่ยั่งยืน และนั่นก็คือภาพสะท้อนของคุณค่าและจริยธรรมที่เรามีต่อลูกค้า AI ไม่ได้เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์เหล่านั้น แต่เราต่างหากที่เป็นคนเขียนกฎให้มัน และเมื่อวันพฤหัส เราได้สำรวจสมรภูมิแห่งการเติบโต ซึ่งท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ ผู้ชนะในสนามรบเหล่านั้น ไม่ใช่คนที่มี AI ที่ดีที่สุด แต่คือคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนที่สุด ว่าจะใช้ AI เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้อย่างไร มายเชื่อว่านี่คือข่าวดีที่สุดสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก อย่างพวกเราค่ะ เราอาจจะไม่ได้มีเงินทุนมหาศาล เราอาจจะไม่มีข้อมูล Big Data ขนาดใหญ่ แต่เรามีสิ่งที่ทรงพลังกว่านั้น เรามีความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง เรามีความคล่องตัวในการปรับเปลี่ยน เรามีเรื่องราวและตัวตนของแบรนด์ที่ไม่เหมือนใคร และเรามีหัวใจของผู้ประกอบการที่พร้อมจะเรียนรู้และลงมือทำ สิ่งเหล่านี้ค่ะ คือข้อมูลที่มีค่าที่สุดที่ไม่มี AI ตัวไหนสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ มันคืออาวุธลับที่จะทำให้เราสามารถใช้กระจกเงาที่ชื่อว่า AI เนี้ยสะท้อนภาพธุรกิจของเราออกมาได้อย่างสวยงามและแตกต่าง และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดจากสัปดาห์ของเราค่ะ ว่าอนาคตไม่ได้ถูกกำหนดโดย AI แต่ถูกกำหนดโดยเรา ผู้ที่เลือกจะใช้มัน ถ้าพี่ๆ ได้ฟังแล้วรู้สึกมีแรงบันดาลใจ และอยากจะเริ่มต้นสร้างกลยุทธ์ A I ฉบับมนุษย์ ที่สะท้อนวิสัยทัศน์ของธุรกิจตัวเองอย่างแท้จริง ที่ Slingshot Talks เรามีเวิร์กช็อปและคอร์สเรียน ที่พร้อมจะช่วยให้พี่ๆ เปลี่ยนแรงบันดาลใจนั้น ให้กลายเป็นการลงมือทำที่เป็นรูปธรรมนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือทักเข้ามาพูดคุยกับพวกเราก่อนได้ในทุกช่องทางที่กำลังรับฟังอยู่ตอนนี้เลยนะคะ หลังจากเดินทางมาด้วยกันตลอดสัปดาห์นี้ มายบอกว่าความรู้สึกที่เหลืออยู่ในใจของพี่ๆ จะไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความหวัง และความตื่นเต้นที่จะได้เป็นผู้กำหนดอนาคตของตัวเองค่ะ เพราะคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดสำหรับซีรีส์นี้ ไม่ใช่ A I จะทำอะไรกับเรา แต่คือเราจะทำอะไรกับ A I สำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอลาไปก่อน ขอให้เป็นวันอาทิตย์ที่เต็มไปด้วยพลังและความคิดสร้างสรรค์นะคะ สวัสดีค่ะ